แล้วเรื่องอายุอ่ะพี่ไอคิดว่ามีส่วนไหมคิดว่ามันจะต้องมีแบบไทม์ไลน์ที่เร่งรัด
เนี่ยแหละเราว่ามนุษย์เราตอนนี้เอาอายุมาตัดสินแกฉันอายุขนาดนี้แล้วใครจะเอาแล้วเราจะเจอใครอย่าอย่าคิดแบบนั้นถ้าวันนี้เราเลือกคนนี้พอคิดว่าอายุเยอะละสมมติแต่งงานนะเอาเอาจุดที่แต่งงานนะแล้วถ้ามันไปไม่รอดอะเราไปหาคู่ใหม่อะยากกว่าชะนีที่ยังโสดแล้วก็วันหนึ่งแบบแต่งงานอะสังคมไทยอะคนยังไม่ได้แบบโอเพนร้อยเปอร์เซ็นต์กับผู้หญิงที่แบบว่าเอออย่าแล้ว
ที่พี่ไอซ์ล่มงานอะเพราะว่าคิดแบบนี้ปะ
ใช่คือเราอะมองว่ามันปัญหามีอะไรไม่มองว่าแบบเฮ้ยอายุเท่านี้แต่งแต่งไปเถอะวะแล้วค่อยว่ากันอีกทีมีเซนส์ข้างในเองที่แบบเอาจริงเปล่าถ้าไปอะลุยนะแล้วไปต่อนะถ้าแต่งงานก็ต้องมีครอบครัวนะนู่นนี่แต่ถ้าเรายังมีดาวอะไรอยู่ก็อาจจะหยุดก่อนก็ได้เรายังไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้วันที่แบบตัดสินใจจะเลิกพอเห็นปัญหาเอออยากเลิกเฮ้ยแล้วคนจะว่ายังไงบ้างเดี๋ยวกูจะกลายเป็นแบบผู้หญิงแบบดูไม่สวยคนจะด่ากูโน่นแล้วอยู่ดีมันก็ปิ้งขึ้นมาทำไมกูไม่ได้ถามตัวเองเลยวะว่าเราจะไปต่อเพราะเสียงคนอื่นหรือว่าอะไรก็เลยมาฟังเสียงตัวเองว่าจะเอายังไง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground ด้วยนะคะ แล้วก็ดู อี พี อื่นๆได้ตรงนี้นะคะ